ไปเลย
ครับ
เอานะ ฮะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยเรา
เริ่มจากทางซ้ายดีกว่า
ได้เลยครับ
โยน
สวัสดีครับโอมทิติวัฒน์ครับผม
ฟลุกณทัศน์ครับ
บอมธนวัฒน์ครับ
ต้าธิวัฒน์ครับ
เจมส์สุภาพมงคลครับ
เนสเสือภพครับ
เป็นไงบ้างวันนี้เตรียมความพร้อมมาขนาดไหนกับการแข่งขันในวันนี้
พร้อมมากครับผม
ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนที่เราแบบได้ run through อะไรเงี้ยพอรู้ว่าแบบจะมีเกมอะไรบ้างก็รู้สึกอยากจะเล่นแล้ว
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรกที่เจอทั้งสองคู่นี้ด้วยครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพูดทั้งสองคน ออก
ก็
โอเคครับ
ครับผมเราไม่ได้แข่งกันเองนะ เราแข่งกับแฟนคลับด้วย
ใช่ คือเราให้แฟนคลับมีส่วนร่วมในการแข่งด้วยครับ
สนุกมากครับผม แบ่งเป็น A B C นะครับ เดี๋ยวรอดูเลย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ก็คือแบบฟิตมาแบบพร้อมเลยใช่ไหมคะ ที่จะเอาชนะแฟนคลับ
ใช่ครับผม
จริงๆก็วิ่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
เอ้ย
ไม่เกี่ยวว่า
ไม่เมื่อคืนนี้เราวิ่งงานใช่เหรอ
ก็วิ่งงานก็วิ่งงานตั้งแต่เมื่อคืน
คนละวิ่ง
warm ไว้ warm ไว้อะไรเงี้ยใช่ครับผม ก็เหมือนกับแบบว่าเป็นกีฬาสีเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วอ่ะแล้วหลังจากแบบแข่งกีฬาเสร็จจะมีการแสดงโชว์อะไรอย่างนี้ไหมคะแบบโชว์รวมหรือโชว์คู่โชว์
อ๋ออันนี้ก็ต้อง
แอบ spoil แอบ spoil
อ๋อ
อันนี้ spoil ได้ไหมครับ
ได้เนาะ
ได้
เต็มที่แล้ว
ได้แหละ
ไม่โดนปรับ
ไม่
โดนปรับ
เดี๋ยวหลุดหมด
เดี๋ยวหลุดหมด
ใช่ให้เราพูดเดี๋ยวหลุดหมดใช่ครับผมพูด
spoil ได้เหรอ
พี่เอาเลย
คู่กลางได้เลยครับคู่กลางได้
เก่งแล้วหนึ่ง
จริงๆมันมีโชว์เซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนจากทุกๆคนแล้วก็ไม่ต้องไปรอดูว่าจะเป็นคู่หรือจะเป็นทีมหรือว่าจะเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มีอยากเสริมไหมได้นะ
แล้วเราเตรียมเทคนิคมาเอาชนะคู่ต่อสู้ยังไง
เตรียมเทคนิค
แต่ละคู่เลย
อะไรคู่เลย
อ่า
ทีละคู่ทีละคู่
อย่างของเราเนี่ยโอฟเนี่ยเราก็เตรียมคือจริงๆเอ้ยเหรอ
เตรียมความตลกครับ หรือเปล่า
คือเรามาเตรียมมาเพื่อเอาชัยชนะครับวันนี้
โอ้โหไปท้าเขาอย่างนั้นดูหนุ่มๆทั้งนั้นเลยโอ้โห
เฮ้ยเราก็สู้ดิเราสู้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้
สู้ตายเนาะ
สู้ตายเดี๋ยวเราดูครับว่าจะยังไงครับ
ครับ
ครับผม
เราก็เตรียมความพร้อมมา
เออ
เพื่อที่จะชนะเหมือนกัน
อี
ใช่ไหมครับ
ครับ
ของพวกเราก็เตรียมมาเหมือนกันครับผมเตรียมมาตีกับทีม
ชนะ
แต่ว่าไม่ตีกันในทีมก่อน
ใช่ตีกันในทีมก่อน
ใช่ครับผม ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้ก็ไปตีนอกทีม
ใช่
เราพกความมั่นมา
คือจริงๆอ่ะเราไม่อยากพูดเยอะ เพราะว่าดูตรงแล้วพวกเราจะ ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ว
ไม่เราเก่งอยู่แล้วเราต้องมั่นใจ
อ่ะแล้วปกติอ่ะคือแต่ละคนอาจจะเป็นแบบ fan meet แบบร้องเล่นเต้นอ่ะแล้วอย่างเงี้ยมันมีแข่งกีฬาสีอะไรเงี้ยแบบรู้สึกยังไงที่ต้องมาแบบแข่งกันอ่ะ
ตื่นเต้นนะ
เออรู้สึกตื่นเต้นใช่
ครับผมแบบเราด้วยอีกอย่างหนึ่งคือแบบก็พวกผมเจมส์กับเนทใช่ไหมครับก็เพิ่งมาเคยเจอพี่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเหมือนได้เพื่อนใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตื่นเต้น
ก็เป็นครั้งแรกที่เหมือนกับมาร่วมงานนอกค่ายครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ดูมันดิขายหน้าหรือเปล่า
ไม่เขาเลือกเรามาแล้วเราต้องทำให้เต็มที่
เต็มที่แน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
แล้วพูดเดิน
คำถามอะไรนะครับ
แก๊งเราจะรอดกันไหมครับเนี่ยวันนี้
โอเค
ดำน้ำมันหมด
ไม่น่ารอดนะ
เตรียมอะไรมาชนะ เออ
เตรียมอะไรมาชนะ เตรียมใจมาเตรียมใจมาใช่
เฮ้ย
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้าเรา
เหมือนทุกคนตอนนี้กำลังกักของอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูของจริง เราคิดว่าทุกคนน่าจะใส่เต็ม แล้วเราคิดว่าสองคู่เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ไม่มีอะไรเลยครับพวกผม
อ๋อเหรอ
ค่ะให้บัฟคู่ต่อสู้กันหน่อย
บัฟเหรอ
แต่ละคน
ก็อย่างที่ว่าตอน run through แบบพวกผมไม่เน้นพูดฮะเน้นแพ้เอ้ยเน้นทำมากกว่า
เดี๋ยวรอเราชนะก่อนค่อยพูด
อย่าเลยอย่า
เหรอ
เอาเลย
โอเค
โอเคครับก็เราชนะอยู่แล้วครับเพราะว่าเราโหด
โอ้โห
ไม่อาจชนะจริงก็ได้นะ
นี่ก็ได้
ครับ
อ่ะให้คิดแบบชื่อทีมง่ายๆ แบบตอนนี้เลยแต่ละทีมอะอยากใช้ชื่อว่าอะไรที่จะแบบบัฟคู่ต่อสู้อะ
ยาว
ไม่ต้องถามยากไปหรอก
ไม่ยากไม่ยากอ่ะพี่โอมาพี่โอมได้แล้วพี่โอมชื่ออะไรนะทีมเรา
ทีมเราทีมปกเปียกครับผม
ชนะมาก
ชนะปกเปียกฮะ
มันเป็นการแก้เคล็ด
ครับผม
ชื่อมันต้องแบบอย่างนี้ก่อนแล้ว เดี๋ยวข้างในมันก็ไปแข็งแกร่งทีเดียว
เราทีมวัดภูครับ
ครับผมทีมแมวไฟครับ
โอ้
ไอตอนแรกจะตั้งชื่อมันม่วงแต่ไม่เอาดีกว่า
เข้าอยู่
เขาตีมม่วงตีมเหลือง
เริ่มละ
ตีแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะครับผม
ฝากเลย
ก็
ครับผม
ให้ฝาก
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
แฟนๆฝากวันนี้แล้วก็ฝากผลงานของแต่ละคนค่ะ
จบแล้ว
ครับ
พี่บอก
โอเค
พี่ใหญ่
ครับผม โอเคก็ฝากด้วยนะครับผมงาน FeedYlympicfanmeet ของพวกเราทั้ง 6 คนนะครับ รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
ใช่ครับ
ครับ ก็พวกเราก็จะพร้อมเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกๆคนนะครับหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับพวกเรานะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็อยากจะบอกนะครับผมถ้างานนี้ใครเตรียมร่างกายมาไม่พร้อมอาจจะแพ้พวกเราได้
โอ้
เราพร้อมเหรอ
ไม่เท่าไหร่พร้อมสิมาเจอกันครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ต้องไปแล้ว
เดี๋ยว